สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการตกงานอย่าตกใจค่ะ วันนี้วิทยากรคนเดิมเช่นเคยค่ะ ดรณัฐพล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขาได้ข่าวว่าโรงเรียนเปิดเทอม
รถติดมาก <chuckles>
ติดมาก รู้สึกดีไม่ได้มีลูกไม่ได้มีสามีไม่ต้องดูแลใคร
แหมทำงานอยู่ในสตูทั้งวันใช่ไหมก็เลยรถไม่ติดไม่เหมือนคนที่เขาต้องวิ่งข้างนอกบางครั้งน่าเห็นใจนะครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยคนกรุงเทพต้องบอกว่าพฤติกรรมเนี่ยเปลี่ยนไปทานข้าวอาจจะต้องทานข้าวเช้าในรถข้าวกลางวันถ้ามีประชุมต้องมีข้างนอกต่อบางทีก็อยู่ในรถเกือบจะทั้งวัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ที่สำคัญค่ะอาจารย์ตอนนี้นะคะ ไปห้างจะเจอคุณพ่อคุณแม่ไปซื้อชุดนักเรียน
ครับ ครับ
เดินอยู่ข้างล่างไปเดินบิ๊กซีคุณผู้ชมค่ะตายแล้วเด็กเรียกแม่
<chuckles>
<laughs> แอบอายแล้วก็หัวเราะจริงๆนี่ไม่ได้หลบเด็ก
ทำไมฮะ
ไม่ทราบเขามาสามคนพี่น้องจูงมือกันมาแล้วเขาคงหลงอะค่ะเขาก็เห็นเมย์ยืนซื้อของอยู่เขาก็หันมาเรียกแม่ไอเมย์ก็อายนะอายพนักงานบิ๊กซีมาก
ครับ อืม อายทำไมก็ดูหน้าตาใจดีเด็กเห็นแล้วก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยพี่คนนี้พึ่งพาได้เออ
ไม่ใช่ที่สำคัญอาจารย์พอหันไปบอกว่าไม่ใช่ลูกผิดคนละลูกจำผิดเด็กเบะปากอาจารย์จะร้องไห้
บอกแม่ไม่รับแม่ไม่รับ
ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักในช่วงเปิดเทอมนะแต่เห็นว่าคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนเนี่ยต้องไปซื้อของกันเยอะทีเดียวนะคะก็ต้องบอกว่าค่าครองชีพก็แพงขึ้นเยอะมีคุณพ่อคุณแม่หลายคนเมดูข่าววันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังนะคะอาจารย์เพราะว่าตกงานตกใจของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชีพหลายคนบอกว่าเมื่อก่อนซื้อชุดนักเรียนตามยี่ห้อ
นะครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม อา
อ่าเช่นเช่นยกตัวอย่างนะคุณผู้ชมขออนุญาตแล้วกันค่ะราสมอ
ครับ
ถ้าเป็นยี่ห้อเนี่ยจะราคาอีกแบบนึงแต่ถ้าสมมติเขาไปซื้อตามร้าน
ครับผม อืม
จะเป็นอีกราคาหนึ่งเขาบอกว่ายอมซื้อตามร้านดีกว่าถูกมาเป็นร้อยสองร้อย
อา
คือแบบชีวิต
ต้องต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ยครับบางครั้งเนี่ยอะไรที่เราประหยัดได้หรือถ้าเราประหยัดไม่ได้เราก็ไปต้องไปมองเรื่องของรายได้เสริม
ใช่ในวันนี้ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นบางคนทำงานประจำอยู่ก็อาจจะต้องแบ่งเวลาบางช่วงหารายได้เสริมซึ่งก็ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะคุณเมย์เพราะบางครั้งอาจจะมีเรื่องของอินเทอร์เน็ตมาช่วย
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องของการทำสินค้าบางชนิดแล้วก็ไปฝากคนอื่นขาย
อาจารย์สมัยนี้ขายของง่ายมากผ่าน
ก็ทำได้
ไอ จี ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ผ่านแฟนเพจทุกอย่างมีหมดเลย
ครับ
นะคะที่สำคัญค่ะในเมื่อเทคโนโลยีมันก้าวไกลขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะแต่เรื่องของหนังสือของเราค่ะเมลดาไม่เคยลืมเรื่องนี้ค่ะอาจารย์เล่มแรกสีแดงของอาจารย์ก่อนค่ะ
ครับ จุดประกายความคิดสร้างธุรกิจส่วนตัวครับ
เมย์ว่าเล่มนี้เมย์กำลังขายเล่มนี้จนต่อไปต้องสั่งพิมพ์ได้แล้วอาจารย์อาจารย์ต้องสั่งพิมพ์อีกรอบแล้วแหละเพราะว่าหลายคนถามมาเหลือเกินว่าคุณเมย์คุณเมย์หายากเหลือเกินคุณเมย์ก็บอกว่าหายากแต่ทำไมคุณเมย์ยังขายเมย์ก็บอกว่าต้องขายสิคะเพราะเป็นหนังสือที่ดีมากเล่มนี้เริ่มจากอะไรคะอาจารย์
ครับ ต้องเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจจริงๆครับคุณเมย์เพราะบางครั้งเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าคนบางคนเนี่ยอยากจะทำธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ อืม
แต่ไม่รู้จะเริ่มอย่างไรพอไม่รู้ว่าจะเริ่มอย่างไรแล้วเนี่ยบางครั้งก็จะมองว่าการทำธุรกิจส่วนตัวมันยากมาก
ค่ะ
พอพันยากมันก็จะไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะทำให้เขาสามารถเริ่มทำได้นะครับหนังสือเล่มนี้เกิดจากความรู้สึกที่ว่าพอเราได้คุยกับคนจำนวนมากมีโอกาสเข้าไปบรรยายเข้าไปสัมมนาก็จะมีคำถามเหมือนจะเป็นคำถามเดิมคำถามซ้ำๆหลายๆคนก็จะมีความกลัวพอมีความกลัวเสร็จก็จะมีความรู้สึกว่าทำอย่างไรความกลัวนั้นจะหายไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนังสือเล่มนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้
ก็ ตอบโจทย์ ตอบโจทย์ได้นะคะอ่ะอีกเล่มหนึ่งค่ะอาจารย์เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
นะครับ Business Startup ธุรกิจส่วนตัวสร้างได้ง่ายนิดเดียวครับ
เล่มนี้เหมือนจะเป็นต่อยอดมาจากเล่มสีแดง
ต้องบอกว่าเล่มสีแดงเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์เรื่องของความฝันเรื่องของจินตนาการทำ
หรือว่า อืม emotion ล้วน
ทำยังไงให้รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราเองเป็นผู้ประกอบการได้หรือเปล่าไม่ใช่ทุกคนเป็นได้พอมีความฝันมีความตั้งใจมีความคิดเสร็จทีนี้จะเอาแล้วตัดสินใจเขียนใบลาออกพร้อมจะลงมือทำงาน
ๆค่ะ อืม
ทำยังไงล่ะ
ค่ะ
เออจะบอกให้อยู่ดีๆเปิดร้านขึ้นมาเลยมันก็จะเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างมากหนังสือเล่มสีน้ำเงินก็จะบอกว่าแต่ละขั้นตอนในการเริ่มต้นทำธุรกิจ
ค่ะ
เราถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็บอก step by step ภาษาไทยก็คือค่อยๆพากันไปจากสิ่งที่เรามีความฝันแล้วเราจะเริ่มลงมือสร้างธุรกิจของเราจริงๆเราต้องเริ่มอย่างไรบ้าง
อ๋อ อืม อย่าก้าวกระโดดนะเอาให้ชัวร์เขาบอกว่าช้าแต่ชัวร์นะคะเช่นเล่มนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะในสารบัญเนี่ยก็จะมีตอนแรกพูดคำโบราณมากเลยอะสารบัญเออในเล่มนี้นะคะมีหลายเรื่องด้วยกันที่น่าสนใจนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
หลายคนที่เปิดธุรกิจแล้วก็ตามมีธุรกิจแล้วก็ตามต้องบอกนะคะว่าถ้าคุณมาอ่านหนังสือเล่มนี้ซ้ำนะคะคุณจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น
ครับ
ง่ายๆค่ะนะคะอย่างบทแรกเลยบทที่หนึ่งเขาบอกว่าใครๆก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้จริงหรือเพราะหลายคนไม่มั่นใจอาจารย์จริงๆนะคือมันความเก่งสมมติว่าเมย์เป็นเลิศเรื่องทักษะของการทำขนม
ครับ ครับ
เช่นขนมราดหน้าเมย์เมย์เก่งมากเลยแต่ไม่มั่นใจอาจารย์ทำไม่ได้หนูทำไม่ได้ทำยังไงคะอาจารย์หนูทำไม่ได้
ครับ ต้องบอกว่าพอเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยบางครั้งการเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้พูดเรื่องความเก่งกาจอย่างเดียว
อืม ค่ะ อืม
มันมีความพร้อมมีเรื่องของความสามารถความขยันความอดทนมันมีหลายประเด็นด้วยกันคุณเมย์แต่สิ่งที่จะทำให้เราสามารถดำรงอยู่ได้ในธุรกิจคือหนึ่งเราต้องรักในสิ่งที่เราจะทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่สองเราต้องมีความพยายามอย่างต่อเนื่อง
อืม ความพยายามอย่างต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่องเพราะบางครั้ง
ไม่ใช่เห่อใช่ไหมคะอาจารย์
คือด้วยอารมณ์ไงวันนี้เราเป็นเถ้าแก่เราเป็นเจ้าของธุรกิจเปิดร้าน
เออค่ะ
หนึ่งเดือนผ่านไปความเหงาเริ่มมาเยือนเมื่อก่อนอยู่ออฟฟิศทำงานหกสิบคน
เออ
พอมาทำธุรกิจทำกันสองคนกับเพื่อน พอทำเสร็จเอ๊ะเพื่อนก็ไปทำงานประจำเหลือเราทำอยู่คนเดียวกลางวันก็เริ่มเบื่อพอเริ่มเบื่อความฟุ้งซ่านเริ่มมาเยือนถ้ายอดมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดบางครั้งเนี่ยมันจะท้อมันถ้าเราสามารถทำให้ถูกจุดและผ่านระยะเวลาตรงนี้ไปไปได้เนี่ย
ค่ะ อืม
ความมั่นคงในธุรกิจก็จะเริ่มเกิดขึ้น
ที่สำคัญนะคะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องต้องบอกอาจารย์บอกว่านี่ทำไมต้องมองไปข้างหน้าเพื่อพัฒนาธุรกิจเสมอคะอาจารย์แล้วก็พอใจแล้วขายได้รวยแล้วพอแล้วเอ
ครับ ต้องบอกว่าเราเนี่ยเราต้องอยู่กับธุรกิจอย่างมีความหวัง
อ ค่ะ
ความหวังของเราคือหนึ่งเราต้องเชื่อว่าสิ่งที่เรารักนั้นมันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นถ้าเราทำได้ดีมันจะต้องเจริญเติบโตมันต้องได้ช่วยคนอื่นทำให้คนอื่นมีความสุขมากขึ้นเราต้องสามารถส่งมอบสินค้าหรือบริการที่เราทำเนี่ยให้เกิดความประทับใจให้เกิดลูกค้าที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ามันจะเจริญเติบโตขึ้นเราก็ต้องมีการวางแผนเรื่องของอนาคตเรื่องของการจัดการธุรกิจเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะเมื่อกี้อาจารย์พูดมาประโยคนึง
ครับ
เราไม่เคยคุยเรื่องนี้กันเลยอาจารย์บอกว่าถ้าเราคิดว่าเราทำเพื่อคนอื่นแล้วทำให้คนอื่นมีความสุขทำให้คนอื่นดีขึ้นแล้วมันจะดีตามจริงเหรอคะอาจารย์
ครับ มันไปด้วยกันครับ คือ คือผมอยากจะบอกว่าในวันนี้เนี่ย
อืม
ถ้าเราทำธุรกิจแล้วเราบอกว่าเราจะได้กำไรอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้มองคนอื่นเลยว่าคนที่อยู่ในองคาพยพ หรือเช่นร้านค้าปลีกที่เอาไป
องคาพยพ
เออ เรา ผมผมอยากใช้คำนี้อยากใช้คำโบราณ
<laughs> สารบัญ เออค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
มันฟังแล้วมันดูชัดเจน
ค่ะ
คือบางครั้งเนี่ยเราทำธุรกิจเราไม่ได้ดีกับตัวของเราคนเดียว
ค่ะ
คนที่ขายวัตถุดิบให้เราก็ดีด้วย คนที่เอาสินค้าเราไปขายก็ต้องดีด้วย คนที่ซื้อมีความสุข ทานได้อาหารอร่อย ทานขนมอร่อยได้ของดีราคาไม่แพง แล้วถ้าทุกคนดีธุรกิจมันก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเราดีคนเดียวผมเชื่อว่ามันจะไปได้ไม่นาน
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้องบอกนะคะว่าหนังสือสองเล่มนี้นะคะถ้าอยากจะรู้ลึกรู้จริงนะคะไปหามาอ่านกันตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะเพราะว่าเราพูดกันในเบรกแรกเนี่ยไม่หมดแน่นอน
นะครับ ครับ
ถ้าจะให้รู้ทุกเรื่องต้องติดตามรายการของเราทุกสัปดาห์นะคะเสาร์อาทิตย์แน่นอนค่ะเสน่ห์ของหนังสือนะคะอาจารย์ที่เราจะเห็นได้เลยนะคะก็คือเรื่องของหนังสือเนี่ยถ้าวันนี้เราอ่านหนังสือสองเล่มนี้ในวันที่เรายังทำงานประจำอยู่ความรู้สึกเราจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าวันหนึ่งเราตกงานหรือเราไม่ทำงานหรือว่าเราพักผ่อนอยู่ที่บ้านในช่วงของ
ครับ ครับ ครับ
take a break หรือว่ากำลังค้นหาตัวตนอยู่อะไรก็แล้วแต่
ครับ
เราจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งดังนั้นนะคะเมย์แนะนำค่ะเตรียมพร้อมเถอะค่ะอ่านไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้เพราะว่าการเป็นธุรกิจส่วนตัวนั้นไม่จำเป็นต้องทิ้งงานประจำเสมอไป
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าคุณทำแล้วประสบความสำเร็จคุณจะบอกว่างานประจำพอแล้วในชีวิตนี้ก็ได้นะคะคนเรามีหลายออปชันนะคะ
ใช่ครับ
บอกเลยว่าสองเล่มนี้หนังสือน่าอ่านจริงๆค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ต้องบอกเลยว่าหนึ่งอาชีพที่แนะนำค่ะเราสองคนเปรมปรีมากเป็นธุรกิจที่อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยเราสองคนจะมีความสุขเป็นพิเศษ
ไม่ใช่อาหารธรรมดาดูน่าสนใจสดใสฟุ้งฟิ้งนั่น
ค่ะ <laughs> สดใสฟุ้งฟิ้งเป็นภาษาวัยรุ่นซึ่งอาจจะเลยวัยเราสองคนไปแต่ว่าเราต้องอินกระแสอินเทรนด์กันนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะพักสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้านะคะวุ้นแฟนซีรออยู่ค่ะ
นะครับ